สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เราทุกคนต่างมีความฝัน แต่เราอาจจะฝันแตกต่างกัน และในแต่ละคนเองในแต่ละช่วงเวลา เราก็อาจจะมีฝันที่แตกต่างกัน ตอนที่เรายังเด็ก เราอาจจะฝันยิ่งใหญ่ เราจะฝันว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงโลก เราฝันอยากให้โลกนี้ไม่มีสงคราม มีแต่สันติภาพ เราฝันว่าเราอยากให้ทุกคนบนโลกนี้เป็นพี่น้องกัน พออายุมากขึ้น เราเรียนรู้อุปสรรค แล้วเราก็บอกว่า ความฝัน มันอาจจะต้องหดเรียวเล็กลง จากฝันว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกก็ขอฝันว่าจะเปลี่ยนแปลงทำให้สังคมเล็กๆที่เราอยู่เนี่ยดีขึ้นให้หมู่บ้านที่เราอยู่ดีขึ้นให้ชุมชนที่เราอยู่ดีขึ้น พอโตขึ้นมาอีกเข้าสู่วัยทำงานล่วงเข้าสู่วัยกลางคน ฝันก็อาจจะหดเหลือเพียงแค่ว่า ทำยังไงให้ชีวิตของเรามีงานมีการทำ มีหลักประกันมั่นคงมีครอบครัวที่อบอุ่น มีชีวิตหลังเกษียณที่ยังมีความสุข แต่ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมคิดว่าความฝัน บางครั้งที่มันอยู่ในลิ้นชักของเราซึ่งเราลืมเลือนไปแล้วเนี่ย ถ้าหากมีโอกาสได้ปัดฝุ่นใหม่ มันอาจจะกลับทำให้เราได้มองอะไรที่ไปไกลกว่านั้น มีคำถามเกี่ยวกับความฝัน ซึ่ง ถูกถามขึ้น เมื่อ 22 ปีที่แล้ว กลางฤดูร้อนในปี 2542 คำถามนี้เปลี่ยนชีวิตผม คำถามนี้เปลี่ยนชีวิตของผู้ชาย3คน และคำถามนี้ก็เปลี่ยนชีวิตของคนกว่า10 ล้านคนในประเทศไทย คำถามนั้นก็คือ ชีวิตนี้คุณยังมีความฝันที่ยังไม่ได้ทำอีกหรือไม่ คำถามนี้ เป็นคำถามที่ผมถามนายแพทย์สงวนนิตยารัมพงศ์ คุณหมอสงวนเป็นนายแพทย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ที่เกี่ยวกับเรื่องระบบบริการสาธารณสุข ผมถามในฐานะที่เป็นคนทำนโยบายสาธารณสุขของพรรคไทยรักไทย แล้วถามคุณหมอสงวนด้วยเวลาที่เร่งรัดบอกว่า พี่หงวน ชีวิตของพี่หงวนวันนี้มีความฝันอะไรที่อยากทำและยังไม่ได้ทำบ้าง คุณหมอสงวนนิตยารัมพงศ์ตอบว่าฝันอยากทำหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ผมนำความฝันนั้นมาบอกให้กับคนอีกคนหนึ่ง ก็คือหัวหน้าพรรคไทยรักไทยดร.ทักษิณชินวัตร ดร.ทักษิณชินวัตรฟังความฝันของคุณหมอสงวนแล้วบอกว่าความฝันนี้ ถ้าทำให้เป็นจริงได้จะเป็นประโยชน์กับประชาชนไทยจำนวนมากมาย เพราะฉะนั้นอยากจะรับความฝันนี้มาเป็นนโยบายในการหาเสียงของพรรคไทยรักไทยในการเลือกตั้งวันที่ 6 มกราคม 2544 ปรากฏว่าจากการเลือกตั้งครั้งนั้นพรรคไทยรักไทยซึ่งเพิ่งตั้งขึ้น เพียงแค่ประมาณ2 ปีเศษ สามารถที่จะชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึง248 เสียงจากทั้งหมด500 เสียง แล้วสามารถที่จะบอกกับประชาชนว่าพร้อมจะเริ่มต้นนโยบายหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนื่องจากเป็นนโยบายที่สำคัญในการหาเสียง วันแรกที่ผมเดินเข้าสู่กระทรวงสาธารณสุขในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผมเจอผู้ชายคนหนึ่งคือนายแพทย์มงคล ณ สงขลา นายแพทย์มงคล ณ สงขลาเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้นแล้วบอกว่าพร้อมจะสนับสนุนนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคของรัฐบาลอย่างเต็มที่และพร้อมจะขับเคลื่อนทุกอย่างใช้ภาวะผู้นำใช้สภากำลังเพื่อทำให้กระทรวงสาธารณสุขสามารถจะทำงานนี้ได้ใช้เวลา1 เดือนในการที่จะเริ่มต้นโครงการนำร่อง6 จังหวัดในวันที่1 เมษายน 2544 ใช้เวลา7 เดือนในการที่จะทำทั้งประเทศในวันที่1 ตุลาคม 2544 นั่นคือความฝันที่เกิดขึ้น แล้วเป็นจริงได้เมื่อ20 ปีที่แล้ว มาถึงวันนี้ความฝันนี้กลายเป็นความฝันที่คนทั้งโลกอยากให้เป็น องค์การสหประชาชาติองค์การอนามัยโลกล้วนสนับสนุนให้ประเทศกำลังพัฒนาได้สร้างความฝันนี้ให้เกิดขึ้น คำถามก็คือว่าความฝันนี้ทำไมถึงเป็นที่ต้องการเพราะว่ามันเกี่ยวข้องความเจ็บป่วย ในตอนที่ผมเป็นนักศึกษามีคำอยู่3คำ ที่ถูกพูดกันเสมอคือโง่จนเจ็บ ความโง่ทำให้เกิดความจนความจนทำให้เกิดความเจ็บ แต่พอเริ่มเรียนรู้ไป โง่ไม่ได้ทำให้จนแต่จนก็ทำให้โง่ด้วย เพราะว่าความจนมีงานวิจัยในประเทศอินเดียพบว่าเกษตรกรก่อนที่จะมีการเกี่ยวข้าวเมื่อไปวัด IQ แล้ว IQ ต่ำกว่าเกษตรกรคนเดียวกันที่หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วมีรายได้แล้ว นั่นหมายความว่ารายได้ สามารถจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความรู้สึกที่จะปลดเปลื้องจากความทุกข์แล้วทำให้ความรู้สึกที่อยากจะเรียนรู้เนี่ยมีมากขึ้นเช่นเดียวกันเรื่องเจ็บ เรื่องเจ็บไม่ได้มาจากแค่ความจนความจนทำให้มีปัญหาในแง่การดูแลสุขภาพให้เกิดการเจ็บป่วย แต่การเจ็บป่วยก็ทำให้เกิดความจนด้วย เพราะถ้าหากมีความเจ็บป่วยชนิดที่ทำให้ถึงขนาดต้องใช้เงินมากมายก็นำไปสู่การล้มละลายได้เพราะฉะนั้นโง่จนเจ็บไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าโง่จึงทำให้จนแต่จนก็ทำให้โง่ เจ็บไม่ได้ทำให้จนไม่ได้ทำให้เจ็บ แต่เจ็บก็ทำให้จนได้เช่นเดียวกันเป็นเหตุของกันและกันและเป็นผลของกันและกัน คำถามที่มีต่อไปก็คือว่าโง่จนเจ็บเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งปัจเจกชนคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะก้าวพ้นจากวัฏจักรโง่จนเจ็บได้ไหม ผมเรียนรู้ว่าเป็นไปไม่ได้เลย ในขณะที่บางคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองพยายามจะถีบตัวเองขึ้นมาเรียนรู้มากขึ้นมีปัญญาแต่การที่จะบอกว่าให้ก้าวพ้นจากความโง่มาสู่ความจนนั้นไปสู่ความร่ำรวยพ้นความยากจนไปได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเพราะว่ามันมีโครงสร้างทางสังคมเนี่ยกดทับเอาไว้ โครงสร้างทางสังคมเปรียบเหมือนใยแมงมุมที่ทำให้ดักเอาแมลงตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากวัฏจักรโง่จนเจ็บนี้ได้เพราะฉะนั้น ในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ใครคนใดคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าฉันจะพ้นจากวงจรอุบาทนี้ฉันพยายามจะถีบตัวเองเรียนรู้เพื่อให้พ้นจากความโง่แล้วฉันจะรวยฉันจะมีรายได้เพียงพอแล้วฉันจะไม่เจ็บแทบเป็นไปไม่ได้เลยฉะนั้นโครงสร้างสังคมที่เปรียบเหมือนใยแมงมุมเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่กดทับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะพ้นจากวัฏจักรนี้ได้อย่างจริงจัง คำถามคือว่าแล้วจะทำยังไง เมื่อ 20 ปีที่แล้วเราเริ่มต้นจากตรงตัวเจ็บ เราสร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าทำให้คนมีความรู้สึกว่าตัวเองมีหลักประกันสุขภาพแล้วพ้นจากความกังวลเรื่องความเจ็บได้ แต่เราเรื่องโง่กับเรื่องจนล่ะ เรื่องโง่ มีการพูดถึงมากมายว่าจะต้องมีการปฏิรูปการศึกษามีการกระจายอำนาจทางการศึกษาปฏิรูปหลักสูตร แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งคงจะมีการพูดต่อไปในอนาคต การปฏิรูปการศึกษาอาจจะไม่เพียงพออาจจะต้องมีการปฏิวัติการศึกษาครั้งใหญ่เพื่อทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหาการศึกษาที่มีในปัจจุบัน แต่ผมอยากจะเน้นว่าเรื่องปัญหาความจน ทำยังไงให้คนไทยไร้จนนี่คือโจทย์ใหญ่มากๆ แล้วจริงโจทย์เรื่องคนไทยไร้จนเนี่ยไม่ใช่เป็นโจทย์ของประเทศไทยเท่านั้น เป็นโจทย์ที่ พูดกันมาเป็นระยะเวลานานมาก มีการสืบค้นกลับไปตั้งแต่สมัยเมื่อ500 ปีก่อน เซอร์โทมัสมอร์ผู้เขียนหนังสือชื่อยูโทเปียได้เคยพูดถึงว่าทำอย่างไรที่ทำให้คนในสังคมมีสิ่งที่เรียกว่า Universal Basic Income รายได้พื้นฐานถ้วนหน้าเพื่อให้สามารถที่จะก้าวพ้นจากความยากจน เมื่อ200 ปีที่แล้วมี นักคิดคนหนึ่งชื่อโทมัสเพนของอเมริกา ได้พูดถึงเรื่องแนวคิดเรื่องเกี่ยวกับ Universal Basic Income เช่นเดียวกัน เมื่อศตวรรษที่แล้วก็มีตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ไม่ว่าจะเป็นตัวเบอร์ทรันด์รัสเซลหรือแม้แต่ปรีดีพนมยงค์ ก็ได้พูดถึงว่าจะทำอย่างไรที่สามารถจะทำให้คนในสังคมมีรายได้พื้นฐานทั่วหน้า มาในยุคปัจจุบันอภิมหาเศรษฐีอย่างอีลอน มัสก์ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเทสลา เรื่องรถไฟความเร็วสูงไฮเปอร์ลูปเรื่องเกี่ยวกับยานอวกาศ SpaceX ก็ออกมาเสนอแนวคิดว่า อาจจะต้องใช้ Universal Basic Income ในภาวะที่ต่อไปในอนาคตโลกจะเปลี่ยนไป คนอาจจะถูก การ disrupt ของเทคโนโลยีทำให้เกิดการตกงาน มีชนชั้นไร้ประโยชน์ที่ว่า useless class เพราะฉะนั้นการที่มีตัวกันกระแทก มีกำแพงพิงหลังให้กับคนที่ยังปรับตัวไม่ทันจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่คำถามก็คือว่า Universal basic income เนี่ยมันเป็นเรื่องที่พูดกันมาอย่างที่เรียนแล้วคือ 500 ปี มาถึงวันนี้ยังไม่มีการลงมือแบบจริงจังเลยในประเทศใดในโลกนี้ มีแต่เพียงแค่การวิจัยเล็กๆ ในเมืองเล็กๆ การทำศึกษาในเชิงทฤษฎี แต่งานที่จะทำให้เกิดการผลักดันเป็นจริงเป็นจังในประเทศใดๆยังไม่เกิดขึ้น ผมอยากจะลองเปรียบเทียบกับเรื่อง 30 บาทรักษาทุกโรค ซึ่ง ผมคุ้นเคยหลายท่านอาจจะคุ้นเคยว่า ที่จริงแล้วเนี่ยเส้นเรื่องของเรื่อง 30 บาทรักษาทุกโรค กับเส้นเรื่องของเรื่องคนไทยไร้จน หรือ Universal basic income เนี่ยอาจจะใกล้เคียงกัน เรื่อง 30 บาทรักษาทุกโรคเราบอกว่าการที่จะสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้นี่คือสิทธิ์ ไม่ใช่เรื่องของความอนุเคราะห์ ไม่ใช่เรื่องการร้องขอ แต่นี่คือสิทธิในการที่จะรับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วย และการรักษาพยาบาลนั้นจะต้องมีมาตรฐานทางการแพทย์ และมาตรฐานนี้จะสามารถใช้ได้กับทุกๆคนคือถ้วนหน้า ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนอย่างไร คุณสามารถที่จะเข้าถึงสิทธิในการรักษาพยาบาลที่มีมาตรฐานทางการแพทย์อย่างเท่าเทียมกัน เช่นเดียวกัน ในเรื่องคนไทยไร้จน Universal basic income นี่คือสิทธิ์ มีการพูดถึงว่าการจะบอกว่าประเทศใดหรือสังคมใดเนี่ยให้รายได้พื้นฐานทั่วหน้า นั่นต้องเป็นสิทธิ์ ไม่ใช่เรื่องการร้องขอ ไม่ต้องซึ่งมาบอกว่าคนนี้สมควรช่วยเหลือ แต่นี่คือสิทธิ์ของคนทุกๆ คนในสังคมนั้นที่จะได้รับสิทธิในการที่จะรับรายได้พื้นฐานทั่วหน้า มีรายได้สม่ำเสมออย่างเช่นทุกๆเดือน มีรายได้ที่มากพอที่เกินกับเส้นความยากจน อย่างในประเทศไทยวันนี้คือที่ 2,763 บาทต่อเดือน ฉะนั้นถ้ามีรายได้มากพอและอย่างถ้วนหน้าด้วย รายได้ถ้วนหน้าคือไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนอย่างไร คุณจะได้รับสิทธินี้ เพราะว่าอาจจะมีคนประมาณ 50,000 คนประมาณแสนคนในประเทศที่ไม่มีความกังวลใดๆเกี่ยวกับเรื่องใดได้ แต่มีคนจำนวนไม่น้อยที่วันนี้ร่ำรวย แต่อีกวันหนึ่งอาจจะยากจน คนจำนวนไม่น้อยก่อนยุคโควิด -19 ร่ำรวยมีรายได้พอเพียง แต่วันนี้ตกงานแล้วมีรายได้น้อยมากจนกระทั่งบางคนอาจจะต้องถึงขนาดที่จะฆ่าตัวตายเป็นต้น งั้นเรื่องของการที่บอกว่าให้รายได้ถ้วนหน้าจึงเป็นหลักประกันสำหรับคนในสังคมนั้นๆ คำถามก็คือว่ามันยากใช่ไหม ใช่ ถ้าหากผมสรุปกับตัวเองคือ ถ้าบอกว่าเรื่องหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า 30 บาทรักษาทุกโรคมันยากแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเรื่องเกี่ยวกับความคนไทยไร้จนอาจจะยากยิ่งกว่า แต่ความยากนั้นเนี่ยมันมีวิธีการ ถ้ายกตัวอย่างเรื่อง 30 บาทรักษาทุกโรค มันเริ่มต้นจากที่เราก้าวทีละขั้นทีละขั้น จากการรักษาพยาบาลผู้มีรายได้น้อยในยุคปี 2518 มาขั้นที่ 2 ก็คือก้าวสู่การให้ประกันสุขภาพในระบบประกันสังคมของผู้ใช้แรงงานในปี 2535 และในปี 2544 ก็มีการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ทำให้มีการสร้างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าในปี 2544 แต่แน่นอน ในช่วงระยะแรกการที่จะรักษาทุกโรคอาจจะเป็นปัญหาในเชิงงบประมาณ ก็อาจจะมีการยกเว้น โรคที่มีค่าใช้จ่ายสูง อย่างเช่นโรคมะเร็ง การฟอกไตให้ผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง หรือการรักษาผู้ป่วย HIV จนกระทั่งมีการพัฒนาวิวัฒนาการมาเป็นลำดับ วันนี้เราอาจจะกล่าวได้เต็มปากเต็มคำว่า หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า 30 บาทรักษาทุกโรค ครอบคลุมโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคค่าใช้จ่ายปกติ หรือโรคค่าใช้จ่ายสูงก็ตาม ดังนั้นถ้าหากเรามามองดูว่าเราจะเริ่มต้นเกี่ยวกับรายได้พื้นฐานถ้วนหน้า เราจะเริ่มต้นอย่างไรครับ มีข้อเสนอต่างๆมากมาย ข้อเสนออย่างเช่น เรื่องเกี่ยวกับ negative income tax เรื่องเกี่ยวกับการที่มีภาษีย้อนกลับ โดยที่คนทุกๆคนในสังคม สามารถที่จะยื่นแบบภาษีไป เมื่อยื่นแบบภาษีแล้ว โดยระบบของข้อมูลสามารถจะตรวจสอบได้ว่า คนที่ยื่นแบบภาษีนั้นมีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน ก็จะมีการจ่ายภาษีย้อนกลับไปให้ทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีเงินได้เพิ่มเติม ไม่ใช่เพียงแค่ไม่ต้องเสียภาษี แต่ยังมีเงินจากภาษีอากรจากคนอื่นๆในสังคมที่มีรายได้สูงกว่าย้อนกลับมาช่วยทำให้เขาสามารถที่จะยืนหยัดอย่างมีศักดิ์ศรีได้ ต่อไปอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับบำนาญถ้วนหน้า วันนี้เรามีเบี้ยผู้สูงอายุ คนที่อายุเกิน 60 ปี มีเบี้ย 600 ถึง 1,000 บาท แต่ถ้าบอกว่าเราอยากจะให้ผู้สูงอายุทุกคนมีรายได้เพียงพอเกินกว่าเส้นความยากจน อาจจะต้องให้คนละ 2,763 บาท มีการคำนวณโดยอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิด แล้วก็บอกว่าถ้าหากเราให้ผู้สูงอายุทุกคนประมาณ 11 ล้านคน อาจจะต้องใช้เงินประมาณ 340,000 ล้านบาท ถ้าหาก มองดูก็เป็นเงินก้อนใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่าเงินก้อนใหญ่นี้จะทำยังไงนะครับ step ต่อไปขั้นตอนต่อไปอาจจะมาที่เรื่องเด็ก เด็กที่เป็นอนาคตของเรา เด็กจำนวนไม่น้อยที่มีฐานะยากจน ครอบครัวยากจน ไม่สามารถจะมีโภชนาการที่ดีเข้าถึงการศึกษาที่ดี มีเด็กในประเทศไทยทั้งหมดประมาณ 14 ล้านคน ถ้าหากมองดูว่าเราจะให้ รายได้สำหรับเด็กทุกคนที่เกินเส้นความยากจน ก็อาจจะต้องใช้เงินประมาณสัก 470,000 ล้านบาท ตัวเลขเยอะมาก แต่ตัวเลขถัดไป ถ้าหากเราต้องการให้รายได้พื้นฐานถ้วนหน้าสำหรับคนไทยทุกๆคน 66.5 ล้านคน คนละ 2,763 บาทต่อเดือน จะต้องใช้เงินถึงปีละ 2.2 ล้านล้าน หรือประมาณ 2 ใน 3 ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีในปัจจุบัน ตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่ ถ้าหากฟัง บอกได้เลยว่าเพ้อฝันหรือเปล่า แต่ต้องไม่ลืมว่าเมื่อ 22 ปีที่แล้ว เรื่องหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าก็เป็นเพียงแค่ความเพ้อฝัน เป็นความฝันที่อาจจะแทบเป็นไปไม่ได้เลยของชายคนหนึ่ง แล้วก็มาบอกใจคนหนึ่ง แล้วก็มาร่วมกันกับอีกหลายๆคน ที่สามารถจะสร้างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าให้กับคนไทยทุกคนได้ ฉะนั้นถ้าหากเรามามองดูว่าตัวเลขเหล่านี้ 2.2 ล้านล้านบาท ถ้าดูเผินๆมันเหมือนเยอะ แต่ถ้าเราดูผลลัพธ์ที่กลับมา วันนี้พิสูจน์จากงานวิจัยหลายๆชิ้นว่า 30 บาทรักษาทุกโรคที่ตอนปีแรกๆใช้เงินประมาณ 70,000 ล้าน ปีปัจจุบันนี้ที่มีการนำเสนอไปก็คือประมาณ 190,000 ล้าน แต่ผลลัพธ์ที่กลับมาไม่ใช่เป็นเพียงแค่คนกว่า 40 ล้านคน ซึ่งเคยล้มละลายจากการรักษา การเจ็บป่วย วันนี้พ้นจากความล้มละลาย แต่เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดการมีโอกาสในการที่จะทำมาหากินต่อไป มีตัวเลขที่บอกว่าคนที่เคยเมื่อก่อนนี้ต้องสะสมเงิน เพื่อเอาไว้เป็นหลักประกันเมื่อตัวเองเจ็บป่วย ก็พ้นจากความ กังวลปลดเปลื้องจากความไม่มั่นใจตรงนั้นทำให้มีความมั่นใจว่าถ้ามีหลักประกันสุขภาพแล้วเขาสามารถนำเงินที่เขาสะสมไปนั้น ไปสู่ในการที่จะลงทุนหาโอกาสในการสร้างรายได้ต่อไป เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจในช่วงทศวรรษ 2540 ที่ฟื้นฟูได้เร็ว เรื่องหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนต่างๆ สามารถที่จะมีโอกาสในการที่จะสร้างรายได้และเกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากขึ้น เช่นเดียวกัน เรื่องเกี่ยวกับคนไทยไร้จน Universal basic income เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงว่าถ้าหากเราสามารถจะทำให้ทุกๆคนมีเงินรายได้พื้นฐานที่มั่นใจได้ว่า เขาไม่ว่าจะต้องตกงาน ไม่ว่าจะพยายามหาโอกาสใหม่ให้กับชีวิต ไม่ว่าจะพยายามที่จะไป reskill เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาศักยภาพต่อไปในการสร้างรายได้ เขาถ้ามีปัญหาเขายังมีเงินก้อนนี้ที่ยังพอมีอาหารกิน พอที่จะประทังชีวิตต่อไปได้ในภาวะที่ตัวเองยังไม่มีรายได้ที่แน่นอน ยิ่งในภาวะปัจจุบันอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าจะมีกลุ่มที่ว่าชนชั้นไร้ประโยชน์ useless class ที่ไม่สามารถปรับตัวจากการ disrupt ของเทคโนโลยี ตรงนี้ถ้าหากเขาไม่มีการ reskill ครั้งใหญ่ก็อาจจะเป็นปัญหา หรือตอนนี้มีตัวเลขอยู่เพราะว่ามีคนอยู่ประมาณ 2 ล้านคนที่ทำงานภายใต้ระบบที่เรียกว่า gig economy เป็นเศรษฐกิจแบบ gig หรือเป็นฟรีแลนซ์ซึ่งไม่มีเงินเดือนประจำ เป็นคนที่ทำงานซึ่งไม่มีความแน่นอนของรายได้ ถ้าหากสมมติว่ามีเงินที่เป็นรายได้พื้นฐานถ้วนหน้า ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความมั่นใจว่าเขายังสามารถที่จะค้นคว้าหาตัวเองให้เจอ แล้วสร้างรายได้ต่อไปในอนาคตได้ ไม่มีใครคำนวณได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหากเราสามารถที่จะให้เงินรายได้พื้นฐานถ้วนหน้าแล้วทำให้คนสามารถจะเปล่งประกายศักยภาพของเขา เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรตัวเขาเองจะเป็นอย่างไรเราอาจจะเห็นการเกิดการทะลุเพดานของการที่ทำให้ทุกๆคนที่เคยมีศักยภาพถูกกดทับเอาไว้เนี่ยสามารถจะเปล่งประกายศักยภาพนี้ได้มากขึ้น นั้นโดยสรุปผมคิดว่าวันนี้ เรื่องของความจน เราอาจจะมีวิธีคิดหลายแบบก่อนหน้านี้ มีเรื่องเกี่ยวกับการพยายามที่จะมีเงินสวัสดิการแห่งรัฐให้กับคนจนแต่สุดท้ายแล้วสมมติว่าคนจนอยู่ที่ไหนไม่รู้ มีเงินเยียวยาที่จะให้ระยะเวลาสั้นๆ3 เดือนแต่หมด3 เดือนแล้วจะเป็นอย่างไรบางครั้งความฝันอาจจะอยู่ตรงเพียงแค่ว่า ไม่ต้องไปคิดอะไรอ้อมๆคิดให้มันให้ตรงๆมีปัญหาเรื่องความเจ็บป่วยคนไม่มีหลักประกันก็ให้หลักประกันสุขภาพ มีปัญหาว่าคนจนทำยังไงให้เขาพ้นความยากจนก็คือให้เงินที่พ้นความยากจนตรงที่สุดแต่ถ้าหากบอกว่าจะไปถึงขั้นสุดท้ายที่ เราอยากจะมีรายได้พื้นฐานทั่วหน้ามันอาจจะเป็นฝันที่ไกลพอสมควรอาจจะต้องเดินไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวโดยไม่หยุดถึงจุดหมาย เราเคยฝันตรงฝันไกลเรื่องความเจ็บป่วย แล้วนำมาสู่เรื่องหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ทำให้เราถึงจุดหมายในวันนี้ เราอาจจะต้องช่วยคิดว่าเราจะฝันตรงฝันไกลเพื่อให้เราสามารถชนะความจน แล้วถึงจุดหมายได้อย่างไร เราจะต้องฝันตรงฝันไกลเพื่อให้เราชนะเกี่ยวกับความโง่สามารถสร้างปัญญาในสังคมได้ โดยที่ไปทีละก้าวทีละก้าวให้ถึงจุดหมายได้อย่างไรและเช่นเดียวกันเราอาจจะเคยฝันว่าเราจะเอาชนะเผด็จการเราจะสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงเราจะไปทีละก้าวทีละก้าวให้ถึงจุดหมายได้อย่างไร ผมอยากจะเรียนท่านผู้เกียรติทุกท่านครับว่า วันนี้ได้เวลาของการ ปัดฝุ่น ที่เกาะกินอยู่ในหัวใจเรามานานพอสมควร หรือลิ้นชักของความทรงจำ ลองดูซิว่าความฝันที่เราเคยมีอยู่ในวัยเยาว์นั้น ความฝันนั้นยังอยู่ดีหรือไม่ ตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าชีวิตนี้คุณมีความฝันอะไร ที่คุณยังไม่ได้ทำหรือไม่ครับ